โอ้ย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 เขาตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมอะลูก วานเขาหนีอะไรอะ
ผมก็ไม่รู้
โอ้ย
ตัวนั้นวิ่งมาแล้วเขาก็วิ่งหนี
โอ้ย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  โอ้ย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 
กิโลเหรอรีบหนีเร็วรีบหนีเร็วสิงโตจะตื่นแล้ว เอ้ยสิงโตตื่นแล้วฉลามเอ้ย รถตกหลุมตกหลุม
<laughs> คุยกับทีเล็กเหรอ
สวัสดีเจ้าฮิปโป
เมอร์วอลาเต
งาว
เมอร์วอลา
ง่วงนอนเหรอ หาวหรือเปล่า
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา
<laughs> อันนี้เป็นลูกของสิงโตหรือเปล่า นี่ นี่ลูกสิงโตหรือเปล่าเนี่ย
ว้า
เอ้ย ไปเร็วพาไปดู
ว่าตัวนี้จะอีใส่ฟันแดง
ไปเร็วไปดูตรงนู้นปะ
อันนี้
ตัวนี้คือไนอาร่า
อันนี้
ตัวนี้คือ แบ็คบัค
โหรอพ่อ
แบ็คบัค
พ่อครับ
ไหนอะตัวมันอยู่ไหน
ตัวนี้คือพ่อ พ่อ ตัวนี้แบ็คบาร์นะ
แบ็คบัค อย่าวิ่งระวังตกนะ นี่คือประตูทางเข้าเหรอ โอ้ยพี่วานทางเข้าเหมือนเผ่าคนป่าเลยหรือเปล่า นี่มันคือแอฟริกาใช่ไหมทางเข้าเนี่ย
ไปกัน
ต้องต่อคิวนั่งสิงโตต้องต่อคิวด้วย ครับต้องต่อคิวลูกต่อคิวก่อนต่อคิวก่อน หวาน ตัวอะไร ใช่เปล่า ไปเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สิงโตจะตื่นแล้วเร็วรีบขับรถหนีแล้วพี่วานแล้ว
<laughs> ขับรถ
แล้วขับรถหนีเร็ว สิงโตจะตื่นแล้ว
ไม่ขึ้นได้เปล่าไปขับรถหนีสิงโตเร็ว
เอ้ยหนีสิงโตแล้วขับรถหนีสิงโตกันแล้วเฮ้ยสิงโตจะตื่นแล้วพี่วาน รีบเลยรีบเลย
<laughs> สิงโตนอนสบายเลย
สิงโตตื่นแล้วนะ หนีเร็วหนีเร็วตึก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 เว้ย
<laughs>
ทางวิบากเลยนะ
เฮ้ย มองไม่เห็นพี่วานเลยผัวพี่วานไม่พ้นพงเลย
รีบหนีแล้วรีบหนีแล้วสิงโตจะตื่นแล้ว เอ้ยสิงโตตื่นแล้วฉลามเอ้ยกิโลเหรอรีบหนีแล้วรีบหนีแล้วสิงโตจะตื่นแล้ว เอ้ยสิงโตตื่นแล้วฉลามเอ้ย รถตกหลุมตกหลุม
นอนสบายเลย
เดี๋ยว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 รอก่อน
พี่วานไปดูสิงโตใกล้ๆไหม นู่นน่ะ นู่นน่ะ ตัวมันนอนอยู่นั่นน่ะ
ไปกันไปดูไลโนไหม
ม้าลาย
เราก็ไปดูเรื่อยๆไงลูกเอ้ย
เอาหญ้ามาลงให้สัตว์กินแล้วเขาไปอีกแล้วย้ายไปที่อื่นแล้วมั้งเนี่ยลูก ตรงนี้มีแรดตัวใหญ่อยู่ฉลามเห็นแรดนอนไหม นี่นอนสบายเลยนี่ดูตัวนู้นนี่ตัวนี้ตัวนู้นยืนอยู่ นี่ตัวนี้ยืนอยู่นี่
อะไรอ่ะอันนั้นอะไรตัวอะไร
ไม่รู้
อ่ะที่ตัวดูป้ายกันมาเมื่อกี้
โอ้ยป้ายเยอะมาก
เขายาวๆ เหรอ
แล้วนั่นนกก็จะช่วยแล้วมาเลยโดนแล้ว
ลีเมอร์ไหม ไปดูลีเมอร์
โอ้โห อ่ะ นี่มันเท่าไหร่อ่ะ พ่อค่ะพ่อ
แรด โดนแรดหนีบแล้วออกมาได้หรือเปล่า เฮ้ย เอาเอา ออกมาได้ไหม ได้เหรอ
มือมือ
ระวังมืองับเอานะนี่แรดอันนี้อะไร มีนอด้วยเห็นไหมระวังแรดขวิดเอานะ กลัวไหม
นิ่ม
มันนี่หมอมันแข็งลูกมันคือรูปปั้นเลยแข็ง นู่นไปดูนกไหมนุ่นพ่อดูนกฟลามิงโก้นุ่นเห็นไหม นกนุ่นเห็นนกไหม นกเปล่า ดูนกเปล่า ดูนกไหม ไปเปล่า
ไป
ไปสิครับ วิ่งขาปัดเลยอ่ะ
พ่อบอกว่าอะไรพี่วาน
รถยังไม่มานะ เดี๋ยวรอรถมา
ตอนเมื่อไหร่
ฉลามไปไหนแล้วอ่ะ จ้าเอ๋ <laughs> อยู่นี่ไหม อ้าว อุ้ยกระโดดงั้นจะตกอ่ะ นี่เห็นนกฟลามิงโก้ไหมเนี่ยขาสีชมพู นกฟลามิงโก้เหรอ อ๋อฉลามวิ่งมาหานกฟลามิงโก้ตัวใหญ่นี่เหรอ
เก้า
อ๋อ
เก้า
ฟลามิงโก้ นี่ไง ตัวใหญ่มากๆเลย ใหญ่ไหม ใหญ่ มันสูงไหม
พ่อ
พ่ออยู่ทางนู้น นู่น พ่ออยู่ทางนู้น นกฟลามิงโก้ตัวใหญ่ มันซ่าเหรอ อ่าอะไรเพื่อน เอาน้ำให้น้องกินบ้างลูก
เย็นเลยนะ
น้ำเย็นเลยนะ
แล้วเขามีถุงอะไรอ่ะ พ่อนั่นเขานั่นเขามีของอะไรอะไรอ่ะ คืออะไรครับพ่อ นี่
เย็น
นี่คือของเล่นซูเปอร์ฮีโร่เหรอวะ
กินไหมกินน้ำอีกไหม กินอีกไหม
อันตรายนะเดี๋ยวลิงมาแย่ง
นี่
เย็น
ลิงมันเยอะมากมากเลย
เล่น
เย็นเย็นเอาให้พ่อ อิ่มแล้วยัง อิ่มแล้วให้พ่อ ไปดิ ลงไปดูอีกป่ะ ลิง เอ้ยขึ้นมามันเร็ว
เอียงลอยทำไม
ลิงอยากจะเล่นกับลิงฉลาม
มันอันตรายนะลูกลิงกัดนะ ลิงมันไม่เชื่องนะลูก มันเป็นลิงธรรมชาติ
เขาไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับลิงมันอยู่บน
อะไร
มีตัวอะไรอยู่ในนี้
หมี
อ๋อ นี่ไง มันนอนอยู่ตรงนี้เอง
พ่อคะพ่อมันคือหมีอะไรอ่ะ
หมีนอนหันหลังอยู่พี่วานไม่เห็นหน้าเลยลูก
พ่อมันคือหมีขอเหรอวะ แม่มันไม่หันหลังอ่ะ
อ๋อ มันนอนหันหลังอยู่ อ๋อ ตัวนี้ไม่หันหลัง อ๋อ นี่ไง อยู่ตรงนี้ แม่หาไม่เจอ อ๋อ มันอยู่ในพุ่มไม้นี่ไง
โอ้ยบอสไหม
เนี่ย เนี่ย
พ่อ
ซุกหน้าอยู่ตรงนี้เลย
ฉลามมาแล้วนี่พี่วานจะลงบันไดแล้วนะ
ลงไปได้ตรงไหน
นี่บันไดอยู่ทางนี้ครับ
อันนี้มีหลายตัวมากเลยแม่แบบนอน หมีขอ นอนอยู่เต็มต้นไม้เลย
นี่บอกมีอยู่แค่สองตัว
เห็นโปโปไหม
เอาบอกตรง
อ้อยนี่ไงโปโปนอนอยู่
นี่ไงนี่อยู่ข้างบนเลย นี่ตัว อยู่นี่เร็ว
น้องหมูหวาน อ๋อ ชื่อน้องหมูหวานนะ ฮิปโปโปชื่อน้องหมูหวาน ฮิปโปโปเตมัสแคะนะคะ ฉลามเห็นไหมลูก อันนี้มีไหม อ๋อ นี่เห็น นอนอยู่ในน้ำ
อุ้ยเดินเดิน เดิน หมด มันจะเดินลงไปอ่ะ
ใช่หรือเปล่าอ่ะพี่วานใช่ของจริงไหมทำไม
อืมปอ อยากไปดูฮิปโป
โอ้ยตัวนี้เคี้ยวใหญ่เลย เนี่ยฮิปโปตัวนี้โปโปตัวนี้มันเคี้ยวใหญ่เลยโอ้ยอ้าปากด้วยเอ้ยอ้าปากด้วยโปโปเห็นโปโปไหม อุ้ยจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เฮ้ยมันเห็นเขาหันมามองพี่วานกับฉลามหรือเปล่า
สวัสดีเจ้าฮิปโป
ตัวอะไร
งาบ
ตัวอะไร
ง่วงนอนเหรอ หาวหรือเปล่า
ป่องต้องทำไงครับ
นอนอยู่ในน้ำสบายเลยนอนนิ่งเลยครับ
ตกไปโดนมันกินงับงับเลย ครับตัวเงินตัวทอง
มันคือตัวอะไร โปฮิปโป ฮิปโปฉลามเรียกว่าโปโปนะครับ อันนี้คืออะไรห้ามให้อาหารสัตว์ใช่ไหม ใช่ห้ามทิ้งอาหารลงไปให้สัตว์กินนะ นะครับ ฮิปโป ครับ อันนี้เป็นประวัติของฮิปโปครับ เอาจระเข้ไม่ได้ฝังปูนเหรอ
อ่าใช่แล้วตอนแรกจระเข้ไม่ได้หันมาทางนี้นะ งับงับเลยฮิปโปงับเปล่า เอ้ยแม่ มีการโชว์อ๋อฉลามจะโชว์ด้วยนะ
โชว์หัวเข้าไปในปากจระเข้เหรอ
โอ้โชว์หัวเข้าไปในปากจระเข้กันเลยครับ
เจ็บ
เอ้ยเดินเดินมันกัดนะฉลามเดินมันกัดนะ โอ้โดนจระเข้กัดนะโอ้
เต่าซูกาต้า
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
เต่า ไอ เห็นไหมเห็นคาปิบาร่าไหมนอนดีฝ่า นอนดีฝ่า
จะเดินไปเดี๋ยวตก แล้วไหนล่ะงู
หุย งูอนาคอนด้าเขียวด้วย
มันต้องพรางตัวเก่งแน่ๆเลย มันอยู่ในน้ำนี่ไง
อุ้ยเนี่ยพี่วาน
เอ้ยมันอยู่ในน้ำเห็นไหมฉลาม
มันเลื้อยด้วยเห็นไหม ตัวนี้ตัวเล็กตัวนู้นตัวใหญ่พี่วาน
หนูไม่อยากเห็นหัวมันนะ
อุ้ยฉลาม
ว้าย
หัวไปกระแทกอย่าเคาะกระจกลูกเดี๋ยวงูมันโมโห
หนูอยาก เอา Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together
<laughs>
Humpty Dumpty sat
คุยกับทีเล็กเหรอ
Humpty Dumpty had a great fall. All the
ทีเล็กไหม
and all the king's men couldn't put
เต่า
together again.
เต่า อะไร
Humpty Dumpty
ทีเล็กเหรอ อันนี้มีไข่ด้วย ทีเล็กมันมีไข่ด้วยเห็นไหม มันเฝ้าไข่อยู่ ฉลามจะเอาไข่ทีเล็กไหม ไข่ ไข่ไหม มีเยอะไหม มีไข่เยอะไหม เอาไม่ได้ เดี๋ยวไดโนเสาร์มันกัดเอาเนี่ยเห็นไหมมันอ้าปากขู่แล้ว มันขู่แล้ว เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ ไอ้ bye bye ให้ไดโน bye bye ไดโนเสาร์เร็ว bye bye
เพนกวิน อ้าวเพนกวิน เพนกวินเลยเพนกวินว่ายน้ำเล่นกันอยู่ลูก
เราไปดูซิมันมีกวางภูเขาไหม กวางภูเขาหรือแพะภูเขา แพะภูเขาหรือเปล่า นี่ไงมีด้วย นี่ไงแพะภูเขาเห็นไหมหลามหลามเห็นไหมนี่เห็นแพะภูเขาไหม ห้ามปีนนะตกลงไปนะคันไหนตกลงไปนะพ่อกับแม่ช่วยไม่ได้นะพ่อกับแม่กลับบ้านเลย
เขาวิ่งเขาหกสิบเลยนะ
กลัวไหมเนี่ยเห็นไหม
เออตัวแอบ
ไหน
แอบอยู่ในต้นไม้แล้ว
แล้วเราจะหาเจอไหมเนี่ย
เราดูเราดูตรงนี้ไหมตรงนี้เยอะ
โอ้ยตรงนั้นเยอะไหนตรงนู้นเยอะมีหลายตัวไปดูดิพ่อบอกว่าตรงนู้นมีหลายตัวไปดูดิ เอาเหรอ ไหนดูดิ ไหนดูป้ายดิ มันคืออะไรพี่วานอ่านให้แม่ฟังดิ แกะบาบารี่ใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
คือตัวอะไร แกะ
แต่บาบาลู
แกะบาบารี่นะ ไม่ใช่แพะภูเขานะ
อันนี้คือเต๋อกำลังยัง
กำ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 คืออะไร
ร้อนมาก
พี่วานคะพี่วานดีใจไหมวันนี้เรามาเที่ยวเราแม่พ่อ
ไป
พ่อกับแม่พาพี่วานมาหาเพื่อนเต็มเลย มาหาเพื่อนที่เป็นลิงใช่ไหม
ไปผมไม่ใช้เอง
<laughs> หนูแค่
นิ่ง
หนูแค่ซนเหมือนลิงใช่ไหม เฮ้ยทำแบบนั้นเลยเหรอ ลิงทำแบบนั้นเหรอ เจ๊กเจ๊กเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเลยเนี่ย เหมือนเลย เหมือนเลยเนี่ย เหมือนของเจ๊กพี่วานลองต้องทำเสียงเจ๊กเจ๊กเลย เหมือนเลย เห็นแกะบาบารี่ไหม มีหลายตัวเป็นแบบครอบครัวเลยเนี่ย โอ้ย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 เขาตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมอะลูก วานเขาหนีอะไรอะ
ผมก็ไม่รู้
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย กลัวอะไรกันนะลูก ดูดิ
ตกใจนะ
ทำไมอะกลัวอะไรกันลูก
ตกใจอ่ะ
ตกใจ เขาก็ตกใจเนี่ยเขาวิ่งกันใหญ่เลยเนี่ย ไปแก้ว แล้ววิ่งเร็วมากเลยนะเนี่ย วิ่งไปแอบใต้สะพานแล้วครับ
ไป ไปแอบได้เขาก็ได้
ใช่
ก็รู้อยู่
วิ่งมาอีกแล้วเขาตกใจเนี่ยเขาวิ่งมาอีกแล้วลูก เนี่ยทำไมเขาถึงวิ่งแบบนั้นนะ อ๋อเขาตกใจอะไรหรือเปล่านะ โอ้ เขากลัวนะลูกเขาแอบวิ่งแอบใต้สะพานมาเนี่ย
เวลาเข็นพ่อ
พี่วานเห็นจระเข้ของปลอมเปล่า นั่นน่ะ
ตัวจริงมันนอนหลับอยู่
นี่คือจระเข้น้ำจืด นี่เขายังไม่หยุดวิ่งเลยนะเนี่ยเขาตกใจอ่ะเขาวิ่งกันใหญ่เลยนะเนี่ยลูก อ๋อวิ่งหนีอะไรกันลูก กลัวไหมพี่วานกลัวไหม กลัวสมเสร็จวิ่งไหม
นั่นห้ามปีนอีกแล้วพ่อนั่นห้ามปีนอีกแล้วเดี๋ยวเขาโดนอีกแล้ว
ครับห้ามปีน
พ่อ พ่อ
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาดีกา